คือการอยู่ที่ยะลา ลำบากไหม ก็ไม่ใช่ว่าลำบากมาก แล้วก็ไม่ได้ว่าสบายมาก
อันนี้จะแนะนำคุณแม่ค่ะ เป็นพนักงานขายในร้าน <laughs> ส่วนแม่เองส่วนใหญ่จะอยู่ในครัวจะเป็นคนทำจะมากกว่า
ชีวิตครอบครัวก็ คุณพ่อโดนเหตุการณ์ เหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดยะลา
คือแกระวังตัวอยู่ แต่คนเราช่วง ช่วงจังหวะ จะเจ็บอะค่ะ ก็ไม่โดน
แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็แต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสดีๆได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าพี่สาวมีครอบครัวอยู่ที่นั่น ก็คือซื้อตั๋วออนไลน์จากเว็บไซต์ของการบินไทย แล้วทีนี้ก็เลยเห็นว่ามันมีโครงการเซอร์ไพรส์วันแม่ เลยลอง ลอง ลองสมัครดูค่ะ หลังจากนั้น สาม วันทางการบินไทยก็โทรกลับมาบอกว่า เออเนี่ยได้รับรางวัลนะ แต่อย่าเพิ่งบอกคุณแม่ เพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ ตอนที่รู้ว่าตามแผนของทีมงานเราต้องจะต้องให้แกล้งคุณแม่ ก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าจะทำได้ไหม เพราะว่า คือกลัวว่าจะหลุดน่ะ เวลาจ้องหน้าคุณแม่แล้วแบบกลัวเขาจะจับได้อะค่ะว่าเราโกหกเขา ติดต่อกับทีมงานตลอดว่าเออต้องออกทางประตูช่องหนึ่งนะ ไปเจอแท็กซี่เบอร์นี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็แกล้งคุณแม่ก็แบบบอกว่า เออเนี่ยเพื่อนพี่เขารออยู่ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นแท็กซี่ชั้นนี้นะ แล้วก็ ก็ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือได้เวลาที่ทีมงานจะโทรมาแกล้งบอกว่า
คุณแอดทวนคำที่ผมพูดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ flight ของคุณแอดที่จะไปญี่ปุ่น คุณแอดจองมาคุณแอดมาผิดวันนะครับ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วครับ ต้องรอพฤศจิกาโน่นกว่าถึงจะได้ไปครับ
ตกใจค่ะ แต่แม่ก็พยายามทำใจว่า ในเมื่อไปไม่ได้ก็อย่าไป ไม่ได้เห็นหลานน่าเสียดายอะค่ะ โชคไม่ดี
แม่แกก็แบบหน้า หน้าก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละ แล้วสักพักหนึ่งรถแท็กซี่ก็มาถึง ถึงสถานที่ที่ทางทีมงานได้นัดเอาไว้ ก็คือทางการบินไทยได้นัดคุณสุเทพเอาไว้สำหรับแบบเซอร์ไพรส์แม่ ซึ่งเป็นนักร้องที่คุณแม่ชื่นชอบมานานแล้ว
ก็บอกให้แม่นั่งรอที่โซฟา พอแม่นั่งสักพักคุณสุเทพก็ถือดอกไม้ออกมาจากห้องนั้นแหละค่ะ
โอ้ดาวไร้ราคีขาวช่างงามล้ำค่า
ก็เอ๊ะ เหมือนกับคุณสุเทพ <laughs> แอ๊ะก็ยิ้ม เพราะแอ๊ะรู้แล้ว แอ๊ะก็จะไม่บอกแม่เลย
คุณสุเทพแม่งง มาได้ยังไงทำไมคุณสุเทพถึงออกมาแกประทับใจมากอะค่ะ
วันนี้การบินไทยก็ให้คุณคุณเมธจากคนไทยไปญี่ปุ่น เพื่อพบลูกสาวและหลาน
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แกล้งแม่ใช่ไหม
เขา
ได้รางวัลไงจากการบินไทยที่เกี่ยวกับวันแม่อะ
อะไรคะ
เออเราได้รางวัล
หลอกแม่
ทีมงานไง
อ๋อจำได้เลยสวัสดีค่ะ รู้สึกดีใจสุดๆเลยไม่เคยดีใจแบบว่าไงอะคะไม่ไม่เคยเจอเลยอะค่ะครั้งแรกในชีวิตก็ถามว่าชอบเพลงอะไรบอกว่าชอบเพลงดาวมากที่สุด ก็มันมันตื้นตันนะคะ มันซึ้งอะค่ะที่เขาทำให้อะค่ะ
ร้องไหม ร้อง ร้องแอบร้อง
สุดท้ายก็เราได้เดินทางไปญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเดินทางกลับมาจากที่ทำงานคุณสุเทพมาถึงสนามบินโดยรถลิมูซีนของการบินไทย
การบินไทยยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวรบกวนเช็คอินเคาน์เตอร์
ค่ะ
First Class ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พอมาถึงที่เคาน์เตอร์ของการบินไทยขั้นตอนการเช็คอินอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นของ First Class ก็คือให้พาสปอร์ตไปเขาก็จัดการให้ทุกอย่างทั้งขั้นตอนการเช็คอินแล้วก็ตม.เร็วมาก
ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ
เขิน
เขินนะคะเขิน <laughs> เพราะไม่เคยมานั่งแบบนี้ยืนต่อแถว
ก็มีพนักงานพามาจนถึงที่ทานข้าวในชั้นของ First Class เนาะก็ทานข้าวมีการบริการที่ดีค่ะอาหารอร่อย คือแม่มีความสุขมากค่ะแกก็ยิ้มยิ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแกมีความสุขอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปสปากันไปนวด ผ่อนคลายคุณแม่ชอบนวดมาก สะดวกมากค่ะก็ประทับใจ
คุณแม่ชอบนวดนะคะ
ความรู้สึกที่ได้รับมาจากรางวัลเนี่ยคือมันทำให้แบบประทับใจมากเขามีการดูแลเราแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะค่ะไม่คิดว่าจะได้เจอเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขมาก
แม่ก็เป็นห่วงแอะนะคะถ้าแอะเป็นอะไรไปแม่ก็อยู่ไม่ได้ขอให้แอะได้อยู่กับแม่
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเนาะคำพูดที่อยากพูดกับคุณแม่ ด้วยโอกาสดีๆแบบนี้ก็คือ คือ ก็รักรักแม่ที่สุดในโลก อืมอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะ